ท่านผู้ชมครับทางกระทรวงการคลังมีการเสนอรายงานการเงินแผ่นดินประจำปีงบประมาณ 2560 ออกมานะครับซึ่งรายละเอียดน่าสนใจมีดังนี้ ในส่วนของรายได้รัฐบาลมีรายได้รวมทั้งสิ้น 2,443,485.04 ล้านบาทนะครับลดลงจากปีงบประมาณเมื่อปี 59 8,949.66 ล้านบาท คิดเป็นร้อยละ 0.36 นะครับ ส่วนหนึ่งเป็นการจัดเก็บรายได้จากแผ่นดินเงินภาษีอากรค่าธรรมเนียมจัดเก็บได้ 2,171,855.21 ล้านบาทลดลงจากปี 59 34,607.69 ล้านบาทคิดเป็นร้อยละ 1.57 นะครับ ส่วนของค่าใช้จ่ายบ้าง รัฐบาลมีค่าใช้จ่ายรวมทั้งสิ้น 2,871,195.16 ล้านบาทเพิ่มขึ้นจากปีงบประมาณ 2559 รวม 42,806.35 ล้านบาทหรือเพิ่มขึ้นร้อยละ 1.51 นะครับ
ในส่วนของสินทรัพย์นะคะรัฐบาลมีสินทรัพย์รวม 7,542,411.96 ล้านบาทเพิ่มจากปี 2559 298,424.98 ล้านบาทคิดเป็นร้อยละ 4.12 ค่ะขณะที่หนี้สินรัฐบาลมีหนี้สินและภาระผูกพันวันสิ้นปีงบประมาณ 2560 รวม 5,483,341.51 ล้านบาทเพิ่มขึ้นจากปีงบประมาณ 2559 537,088.43 ล้านบาทหรือว่าคิดเป็นร้อยละ 10.86 ด้วยกันค่ะและสินทรัพย์สุทธิวันสิ้นปีงบประมาณ 2560 จำนวน 2,059,070.45 ล้านบาทสินทรัพย์สุทธิลดลงจากปี 2559 238,663.45 ล้านบาทหรือว่าคิดเป็นร้อยละ 10.39 ค่ะ
เพราะฉะนั้นนี่คือรายงานการเงินแผ่นดินประจำปีงบประมาณ 2560 นะครับที่กระทรวงการคลังทำส่งไปยังคณะรัฐมนตรีเรานำข้อมูลเหล่านี้มาเสนอให้ท่านผู้ชมรับทราบบางส่วนนะครับเพื่อสะท้อนเศรษฐกิจในภาพรวมของประเทศไทยครับ
ส่วนเรื่องที่ถามคุณผู้ชมไปนะคะว่าพร้อมแล้วหรือยังวันจันทร์ที่ 22 เมษายนนี้รถเมล์รถบขส.เองนะคะรถปรับอากาศเนี่ยก็จะขึ้นค่าโดยสารเริ่มตั้งแต่
ครับ
1 บาทเรื่อยไปจนถึง 7 บาทวันนี้ทีมข่าวนิว18ของเราลงพื้นที่ไปสอบถามความคิดเห็นกับประชาชนที่เขาใช้บริการรถสาธารณะค่ะบางส่วนก็เห็นด้วยและบางส่วนก็ไม่เห็นด้วยนะคะประชาชนที่เห็นด้วยเขาบอกว่าตอนนี้ก็ยังรับได้หากขึ้นราคาไม่มากเกินไปเพราะปัจจุบันขสมก.ปรับระบบรถแอร์เนี่ยดีขึ้นมากรวมทั้งบริการก็ดีขึ้นแต่ว่ามีข้อร้องเรียนอยากฝากไปถึงขสมก.
อยากให้มีแอปพลิเคชันในการเช็คว่ารถมาถึงช่วงไหนแล้ว และต้องรออีกกี่นาทีที่จะได้เดินทางได้จะได้กะเวลาได้อย่างเหมาะสม ส่วนความคิดเห็นของประชาชนที่เขาไม่เห็นด้วยกับการขึ้นราคา ระบุว่าปัจจุบันถือว่าราคาค่าโดยสารก็สูงมากอยู่แล้ว รถร้อนแล้วก็รถแอร์หากปรับราคาขึ้นอีกก็ต้องวางแผนการเงินใหม่ในแต่ละวัน ขณะเดียวกันการบริการเองก็ถือว่ายังไม่ดีขึ้น รวมถึงยังมีรถเมล์เก่าวิ่งอยู่ค่อนข้างมาก อยากให้ทางขสมก.ปรับปรุงเรื่องนี้มากกว่าจะมามองเรื่องของการขึ้นราคาค่าโดยสารค่ะ
ก็คิดว่ามีผลค่อนข้างมากสำหรับคนที่เดินทางทุกๆวันน่ะนะคะแต่ว่าถ้าเกิดว่านานๆขึ้นทีหรืออะไรอย่างเงี้ยหนูก็คิดว่ามันสะดวกสบายแล้วก็ มันถูกกว่า BTS อะค่ะก็คือถ้าขึ้น1-2 บาทก็ยังโอเคอยู่ดีกว่าขึ้น BTS อะค่ะเพราะว่ารถเมล์ก็มีการปรับปรุงให้ดีขึ้นแล้ว ก็คิดว่ามีค่ะเพราะว่าถ้าเกิดว่าได้เงินเยอะหน่อยก็อาจจะเลือกขึ้น BTS อะไรอย่างเงี้ยอาจจะสะดวกกว่า รถเมล์ก็อาจจะรอนานกว่านิดหน่อยแต่ถ้าฐานเงินเดือนน้อยกว่าก็ขึ้นรถเมล์ก็สะดวกเหมือนกันนะคะ
การบริการของรถเมล์ขสมกตั้งแต่อดีตมาจนถึงปัจจุบันแตกต่างกันอย่างไรในสายตาประชาชนนะครับ
ก็ถือว่าตอนนี้ก็ดีขึ้นนะคะแล้วก็แบบมีจำนวนรถเพิ่มมากขึ้นอย่างตัวหนูเองขึ้น102เนี่ยค่ะเขาก็มีการปรับปรุงรถเมล์แล้วก็เพิ่มจำนวนมากขึ้นทำให้รอใช้เวลาน้อยลงอะค่ะ ค่ะก็อย่างหนูขึ้นรถเมล์ก็อยากจะเช็คในระบบได้อะค่ะว่ารถเมล์จะมากี่โมงอะไรเงี้ยบางทีระบบมันไม่ตรงอะค่ะก็เลยแบบอยากจะฝากตรงนี้นิดนึง
ก็ต้องมีผลกระทบต่อการดำเนินชีวิตมากเลยนะคะ เพราะว่าแค่1 บาทนี้ก็ยังถือว่าเยอะอยู่นะ ถ้าสมมติว่าอยู่ในราคาเดิมมันก็โอเคนะ แต่ว่ามันก็ขึ้นบ่อยอยู่เหมือนกันนะ ค่ะ ถ้าอยู่ในราคานี้ก็โอเคนะกับเศรษฐกิจแบบนี้ ก็มีแบบบางคันถ้าแอร์ไม่เย็นไม่อะไรก็อยากให้ปรับหน่อยเพราะว่าช่วงนี้ร้อนมาก
ครับผมรู้สึกว่ามันไม่ควรที่จะขึ้นนะฮะสภาพเศรษฐกิจตอนนี้มันก็ย่ำแย่แล้วฮะการค้าขายไม่ค่อยจะดี ผมคิดว่าควรระงับไว้ก่อนนะฮะ ให้ประชาชนได้ลืมตาอ้าปากบ้างนะครับถ้าเป็นรถแอร์อะไรอย่างนี้นะฮะจะขึ้นนี่ก็ ควรจะขึ้นในราคาที่เหมาะสมนะครับ แล้วแต่ถ้าเป็นรถแบบ ที่คนจนเขา ใช้ประจำทุกวันเนี่ยเป็นรถเมล์สีแดงอะไรเนี่ยผมไม่เห็นด้วยที่จะให้ขึ้นนะครับเพราะว่ารถมันก็สภาพเก่ามากแล้วนะครับ ความปลอดภัยก็แทบจะไม่มีแล้วนะครับ ผมอยากฝากขสมกนะครับช่วยพัฒนารถให้มันดีขึ้นกว่านี้นะฮะเพราะว่าสภาพที่เป็นอยู่นี่มันยังไม่ มีการพัฒนาเลยนะฮะตั้งแต่10 ปีมาแล้วนะครับ
นี่คือเสียงสะท้อนของประชาชนนะครับที่ใช้บริการรถโดยสารสาธารณะอย่างรถเมล์เนี่ยก็บอกเป็นเสียงเดียวกันว่าคือจะขึ้นราคาขึ้นได้แต่บริการต้องดีตามไปด้วยความปลอดภัยต้องดีขึ้นด้วยนะครับ จากกรณีเรื่องการขึ้นค่าโดยสารรถเมล์คุณศรีสุวรรณจรรยาเลขาธิการสมาคมองค์การพิทักษ์รัฐธรรมนูญไทยครับเดินทางมาที่ศาลปกครองกลางเพื่อยื่นฟ้องคณะกรรมการควบคุมการขนส่งทางบกกลางและคำร้องให้ศาลไต่สวนฉุกเฉินเพื่อขอให้ศาลทุเลาการบังคับใช้คำสั่งขึ้นค่ารถโดยสารเป็นการชั่วคราวก่อนมีคำพิพากษา คุณศรีสุวรรณบอกนะครับว่าตอนนี้ราคาน้ำมันที่เป็นต้นทุนหลักของการประกอบกิจการรถโดยสารยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงผกผันไปในทิศทางที่แพงขึ้นแล้วก็ยังไม่เป็นอุปสรรคแก่การบริหารงานของรัฐและการบริการสาธารณะหากศาลมีคำสั่งทุเลาการบังคับใช้แต่ถ้าปล่อยให้มติของคณะกรรมการควบคุมการขนส่งทางบกกลางนำไปสู่การปฏิบัติในวันที่ 22 เมษายนนี้ก็คือมีการขึ้นค่ารถเมล์จะทำให้เกิดความเสียหายร้ายแรงยากแก่การเยียวยาในภายหลังครับ
ทั้งนี้ในท้ายคำฟ้องได้ขอให้ศาลมีคำสั่งหรือคำพิพากษาหรือคำวินิจฉัยว่าการใช้อำนาจทางปกครองของผู้ถูกฟ้องคดีในการอนุมัติให้กำหนดปรับปรุงอัตราค่าโดยสารรถโดยสารประจำทางสาธารณะใหม่และเก่าในหลายๆหมวดเป็นการสร้างภาระให้เกิดขึ้นกับประชาชนเกินสมควรพร้อมขอให้ศาลมีคำสั่งหรือคำพิพากษาเพิกถอนหรือระงับมติของผู้ถูกฟ้องคดีครั้งที่ 10/2561 เมื่อวันที่ 14 ธันวาคม 2561 ที่อนุมัติให้กำหนดปรับปรุงอัตราค่าโดยสารรถโดยสารประจำทางสาธารณะใหม่และเก่าในหลายๆหมวดทั้งหมดหรือบางส่วนเสียหรือแล้วแต่ศาลจะเห็นสมควรค่ะ
ผมคิดว่าการขึ้นค่ารถโดยสารเนี่ยเป็นไปโดย ไม่ถูกต้องนะครับเป็นการเพิ่มภาระหรือสร้างภาระให้กับประชาชนมากเกินสมควรซึ่งเรื่องนี้ ไม่มีเหตุผลและความจำเป็นใดๆที่ ภาครัฐหรือคณะกรรมการขนส่งทางบกกลางเนี่ยจะขึ้นค่าโดยสารเนื่องจากเหตุผลและปัจจัยหลักในการขึ้นค่าโดยสารที่ผ่านมานั้นจะพิจารณาในเรื่องของค่าน้ำมันกับค่าครองชีพเป็นหลักนะครับในขณะนี้สถานการณ์การขึ้นราคาน้ำมันหรือการผกผันของราคาน้ำมันนั้นไม่มีเรื่องนี้ก็อยู่ในขั้นตอนที่ผมฟ้องต่อศาลแล้วก็คงเป็นหน้าที่ที่ศาลจะต้องพิจารณาแต่อยากจะเรียกร้องให้พรรคการเมืองทุกพรรคไม่ว่าจะเป็นพรรคหน้าใหม่หรือพรรคหน้าเก่านะครับว่าขณะนี้ประชาชนเริ่มจะเดือดร้อนเพราะมีการขึ้นค่าโดยสารรถเมล์วันที่ 22 เมษายนนี้แล้วแต่ผมไม่เคยเห็นได้ยินนักการเมืองหรือพรรคการเมืองไหนออกมานะฮะปกป้องหรือดูแลความทุกข์ร้อนกันของพี่น้องประชาชนซึ่งก่อนหน้านี้ก่อนวันที่ 24 มีนาเนี่ยออกมานะครับยกมือไหว้กันมือเป็นประวิงนะครับเรียกร้องให้ประชาชนเลือกพรรคตัวเองเลือกตนนะครับเข้ามาเพื่อมาดูแลทุกสุขกันของพี่น้องประชาชนแต่ณวันนี้เวลาเลือกตั้งผ่านไปแล้วเกิดปัญหาความทุกข์ของพี่น้องประชาชนเกิดขึ้นไม่เคยเห็นนักการเมืองหน้าไหนที่จะออกมานะครับดูแลทุกสุขของประชาชนก็อยากให้นักการเมืองทุกพรรคกันครับไม่จำเป็นที่จะต้องไป กุลีกุจอในการจัดตั้งรัฐบาลแต่มาดูแลเรื่องทุกข์สุขประชาชนเนี่ยสมให้เป็นนักการเมืองของประชาชนจะดีกว่าครับ
นี่ครับคุณศรีสุวรรณก็บอกว่าบรรดานักการเมืองเนี่ยตอนนี้อาจจะต้องเพลาๆเรื่องการจัดตั้งรัฐบาลก่อน
ค่ะ
มาดูความเป็นอยู่ของประชาชนก่อนเพราะตอนนี้กำลังจะเดือดร้อนเพิ่มขึ้นจากการขึ้นค่ารถเมล์นะครับ
อ๋อ ใช่ค่ะ แล้วมีประโยคนึงที่คุณศรีสุวรรณบอกว่าก่อนหน้านี้ที่เลือกตั้งก็มายกมือไหว้พี่น้องประชาชนพูดถึงเรื่องนโยบายรถเมล์แต่พอเลือกตั้งเสร็จสิ้นแล้วทำไมราคามันขึ้นแบบนี้นะคะ
ครับ
ส่วนฝากฝั่งหนึ่งค่ะประธานชมรมรถร่วมขสมกนายบรรยงอัมพรตระกูล วันนี้เดินทางมายื่นคัดค้านคำฟ้องของนายศรีสุวรรณด้วยค่ะ บอกว่าอยากขอความเป็นธรรมให้กับผู้ประกอบการรถเมล์ 6,000 คัน เพราะว่าการขึ้นค่าโดยสาร 1 บาทไม่น่าจะเป็นปัญหากับประชาชน และการขึ้นราคา 7 บาทนั้นก็เป็นการคิดตามระยะทาง ซึ่งในมุมมองของผู้ประกอบการก็มองว่าวิธีการแก้ปัญหาเรื่องนี้ต้องไปแก้ที่ต้นเหตุ คือการลดต้นทุนด้วยการกลับไปใช้แก๊ส ไม่ใช่แก้ที่ราคารถเมล์ค่ะ
ครับก็มาขอความเป็นธรรมให้กับผู้ประกอบการรถเมล์นะครับ วันนี้รถเมล์ได้รับความเดือดร้อน 6,000 คันนะมีวิ่ง 1,600 ซึ่งมันส่งผลกระทบถึงประชาชน เพราะประชาชนจะไม่มีรถเมล์ให้บริการเท่าที่ควร รอกัน 3 ชั่วโมง 4 ชั่วโมง เพราะฉะนั้นการขึ้นค่าโดยสารอีก 1 บาทไม่น่าจะเป็นปัญหา ควรจะให้กับรถเมล์ได้ 1 บาทไม่ได้ทำให้ค่าอาหารการกินแพงหรอกครับ แก๊สต่างหาก LPG ที่คุณขึ้นกันมาตามชอบใจอ่ะข้าวแกงจาก จานละ 20 30 วันนี้เป็น 40 50 2 จาน 9 80 8 3 24 ค่าเช่าบ้าน หมดแล้วครับ เพราะฉะนั้นคนไทยเป็นทาสแก้ตรงแก๊สนะครับ ไม่ใช่มาแก้ตรงค่ารถเมล์
ล่าสุดเรื่องนี้คุณอาคมเติมพิทยาไพศิษฐ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมนะครับก็เปิดเผยว่าหากมีการดำเนินการฟ้องต่อศาลปกครองก็คงต้องมีการชี้แจงในกรณีนี้ถึงเหตุผลความจำเป็นที่จะต้องมีการปรับขึ้นต่อศาลตามมติเดิมของทางคณะกรรมการกรมการขนส่งทางบกกลางซึ่งกรณีนี้จะต้องให้ทางคณะกรรมการเป็นผู้ชี้แจงและต้องรอฟังคำสั่งศาลว่าจะมีคำสั่งออกมาอย่างไรหลังชี้แจงเพื่อจะได้ทราบแนวทางในการดำเนินงานต่อไปครับ
และจากเรื่องของการขึ้นราคารถเมล์นี่นะคะก็กลายเป็นปัญหาที่ร้อนแรงในโลกโซเชียลตอนนี้เรื่องของคุณโจนูโวค่ะเพราะว่าการขึ้นรถเมล์นี้ก็มีคนเข้ามาคอมเมนต์เข้ามาวิจารณ์หนึ่งในนั้นก็คือดร.โกวิทวงศ์สุรวัฒน์ซึ่งก็เป็นพ่อของคุณจอห์นวินยูนะคะดารานักแสดงชื่อดังก็โพสต์ข้อความเรื่องนี้จากนั้นค่ะคุณยุทธนามุกดาสนิทผู้กำกับภาพยนตร์ก็แชร์ข้อความที่ดร.โกวิทนั้นเขียนไว้เกี่ยวกับการวิพากษ์วิจารณ์เรื่องของการขึ้นราคารถเมล์จากนั้นคุณโจนูโวหรือว่าคุณจิรยุทธวัฒนศิลป์ก็มาโพสต์ข้อความเช่นเดียวกันซึ่งก็มีการวิพากษ์วิจารณ์ใจความว่าเคยทำประโยชน์อะไรให้กับประเทศชาติบ้างพร้อมบอกว่านายเจริญวัฒนศิลป์ซึ่งเป็นบิดาของตัวเองเคยรับใช้ชาติเป็นแบดมินตันทีมชาติไทยไประดับโลกและทำงานเสียภาษี
ครับ ครับ
ขณะที่แฟนเพจ Facebook ของดร.โกวิทวงศ์ศิริวัฒน์ก็ได้โพสต์ข้อความตอบโต้เช่นเดียวกันก็มาบอกว่าดร.โกวิทเนี่ยเคยทำอะไรแล้วก็เคยผ่านอะไรมาบ้างแบบนี้ค่ะเรื่องราวนี้ก็กลายเป็นวิพากษ์วิจารณ์กันมากมายนะคะถึงการแสดงความคิดเห็นลักษณะนี้ของอดีตนักร้องคนดังก็มีทั้งคนเชียร์อย่างสะใจและแสดงความเห็นว่าแบบนี้มันดีจริงๆหรือล่าสุดค่ะหนึ่งในนั้นก็คือนายสมบัติบุญงามอนงค์หรือว่าบก.ลายจุดก็ได้แสดงความคิดเห็นถึงเรื่องนี้อย่างเผ็ดร้อนเลยทีเดียวค่ะโดยบก.ลายจุดได้โพสต์ข้อความบอกว่าถ้าโจนูโวจะเคลมว่าการเล่นดนตรีขายบัตรขายเทปเป็นการสร้างประโยชน์ให้กับประเทศชาติโดยการสร้างความบันเทิงผมจะบอกว่าพฤติกรรมทางการเมืองของโจได้หักลบกลบหนี้สิ่งนั้นไปหมดแล้วจึงเป็นเหตุต้องไปขุดเอาคุณงามความดีของพ่อตนเองในฐานะนายกสมาคมแบดมินตันเพื่อมาวางเป็นหลักประกันคำพูดของตัวเองวิธีการคิดค่าคงเหลือก็เฉกเช่นเดียวกันไม่น่าจะหลงเหลืออยู่ไม่มากอีกอย่างการดูแคลนผู้อื่นโดยยกคำว่าเคยทำประโยชน์อะไรให้กับประเทศบ้านเป็นอะไรที่เสร่อเวลาที่ใช้เป็นเหตุเป็นผลในการโต้เถียงทางการเมืองเอาจริงๆโจมีสิทธิ์ที่จะวิพากษ์วิจารณ์หรือเห็นต่างกับจอห์นวินยูแต่แทนที่คุณจะโต้แย้งไปที่ประเด็นที่เห็นต่างกับยกหางตัวเองซะอย่างนั้นค่อนข้างกระจอกเลยทีเดียวนี่ค่ะเป็นความเห็นของบก.ลายจุด
ครับ ก็ถือว่าค่อนข้างรุนแรงพอสมควรนะครับ
ค่ะ
แล้วจากกรณีนี้ที่คุณโจนูโวเนี่ยไปคอมเมนต์ถามว่าคุณพ่อของคุณจอห์นวินยูเนี่ยเคยทำร้ายกับประเทศชาติบ้างนะครับ ล่าสุดก็มีคนที่ไป พยายามขุดคุยนะครับประวัติของคุณพ่อของคุณโจนูโวบ้างเหมือนกัน โดยมีบางคอมเมนต์เนี่ยเขาอ้างนะครับกล่าวอ้างว่าทางคุณพ่อของคุณโจเคยมีพฤติกรรมที่ไม่ดีมาก่อนนะครับแต่สุดท้ายทางคุณเจริญวัฒนศิลป์คุณพ่อของคุณโจเนี่ยก็มีการโพสต์ Twitter ในวันนี้ บอกว่าตนไม่มีวันทำชั่วตามที่มีการรายงานข่าวว่าตนเคยทุจริตเงินจากสมาคมแบดมินตันแห่งประเทศไทยเมื่อตอนที่เป็นนายกสมาคมอย่างแน่นอน คุณเจริญบอกว่าเป็นนักกีฬาทีมชาติระดับโลกรับใช้ชาติมา 11 ปีได้รับทุนพระราชทานส่วนพระองค์ในหลวงไปศึกษาต่อที่อังกฤษประกอบพิธีสมรสพระราชทาน พอเป็นนายกสมาคมทรงโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมสนับสนุนวงการแบดมินตันไทยคุณเจริญยืนยันว่าไม่มีวันทำชั่วแบบที่คนชั่วเขาทำหรือกล่าวหาผมหรอก สุจริตชนทั่วโลกเขารู้ความจริงดีอยู่แล้วนี่คือสิ่งที่คุณเจริญวัฒนศิลป์มีการโพสต์ผ่านทาง Twitter ก็ออกมาตอบโต้บนโลกออนไลน์ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ
ใช่ค่ะ ช่วงนี้ก็จะเห็นคนหัวร้อนเยอะๆหน่อยแล้วก็มาตอบโต้กันในโลกออนไลน์ไม่รู้ว่าส่วนหนึ่งเป็นเพราะว่าอากาศร้อนด้วยหรือเปล่านะคะเพราะว่าตอนนี้ประเทศไทยของเราก็อากาศร้อนจัดเหลือเกินสิ่งที่เป็นห่วงก็คือเรื่องของโรคลมแดดหรือว่าโรคฮีทสโตรกเนี่ยแหละค่ะวันนี้จะมาเตือนคุณผู้ชมกันหน่อยว่าออกจากบ้านไปควรจะเตรียมตัวเตรียมใจกันอย่างไรบ้างนะคะเพราะว่าโรคฮีทสโตรกถือว่าเป็นภาวะวิกฤตของร่างกายที่ไม่สามารถควบคุมความร้อนได้เกิดจากการที่ร่างกายอยู่ในสิ่งแวดล้อมที่มีอุณหภูมิสูงและได้รับความร้อนมากจนเกินไปทำให้เกิดการทำงานที่ผิดปกติของสมองในส่วนของการควบคุมอุณหภูมิของร่างกายส่งผลให้มีอุณหภูมิในร่างกายสูงเกิน
ครับ ใช่ครับ
40 องศาเซลเซียสซึ่งส่งผลต่อระบบไหลเวียนโลหิตและระบบสมองค่ะโดยโรคฮีทสโตรกนี้นะคะสามารถเกิดขึ้นได้แม้กับผู้ที่มีร่างกายแข็งแรงแต่ว่าหากอยู่ในภาวะที่ร้อนจัดหรือว่าอยู่ท่ามกลางแสงแดดเป็นเวลานานผู้ที่มีความเสี่ยงก็จะเกิดโรคฮีทสโตรกได้ง่ายค่ะผู้ที่มีความเสี่ยงอย่างเช่นผู้สูงอายุเด็กผู้ที่อดนอนผู้ที่ดื่มเหล้าจัดผู้ที่ทำงานในสภาพอากาศที่ร้อนชื้นผู้ที่เป็นโรคเรื้อรังนะคะอย่างเช่นโรคความดันโลหิตสูงโรคเบาหวานโรคหัวใจและโรคอ้วนนักกีฬาและทหารที่เข้ารับการฝึกโดยไม่มีการเตรียมสภาพร่างกายให้พร้อมที่จะเผชิญกับสภาพอากาศร้อนจัดหรือว่าหนุ่มสาวออฟฟิศก็มีความเสี่ยงเช่นเดียวกันนะคะเพราะว่าหากร่างกายคุ้นชินกับอากาศเย็นจากเครื่องปรับอากาศแล้วออกมาเผชิญกับแดดแรงๆหรือว่าอุณหภูมิที่สูงขึ้นทันทีทันใดในช่วงพักกลางวันก็อาจจะทำให้เกิดอาการช็อกได้เพราะว่าร่างกายปรับอุณหภูมิไม่ทันค่ะ
ด้วยความเป็นห่วงจาก NEW18 ของเรานะครับ อยากให้ท่านผู้ชมเนี่ยคอยสังเกตร่างกายของตัวเองว่ามีความเสี่ยงในการเป็นโรค heat stroke หรือไม่ ซึ่งโรค heat stroke นะครับจะมีสัญญาณเตือนดังนี้ ถ้าท่านผู้ชมไม่มีเหงื่อออก ถึงแม้อากาศจะร้อนแค่ไหนก็ตาม หน้าแดงตัวร้อนจัดขึ้นเรื่อยๆ รู้สึกกระหายน้ำมาก วิงเวียนปวดศีรษะ คลื่นไส้ หายใจเร็ว อาเจียน กล้ามเนื้อเกร็ง มีอาการชัก มึนงง สับสน รูม่านตาขยาย ความรู้สึกตัวน้อยลง อาจหมดสติ หัวใจเต้นเร็วแต่แผ่วเบานะครับ อาการเหล่านี้ถ้าไม่ได้รับการแก้ไขอย่างถูกต้องและทันเวลา อาจทำให้หัวใจหยุดเต้นและถึงแก่ชีวิตได้ ส่วนการป้องกันตัวเองจาก heat stroke นะครับ ก็คือให้ดื่มน้ำ 1-2 แก้วก่อนออกจากบ้านในวันที่อากาศร้อนจัด ให้สวมใส่เสื้อผ้าสีอ่อน โปร่ง ไม่หนา น้ำหนักเบา สามารถระบายความร้อนได้ดี และป้องกันแสงแดดได้ ถ้าหากท่านผู้ชมต้องอยู่ท่ามกลางอากาศร้อน หรือออกกำลังกายกลางแจ้งนะครับ ควรดื่มน้ำให้ได้ชั่วโมงละ 1 ลิตร แม้จะไม่รู้สึกกระหายน้ำก็ตาม และถึงแม้ทำงานในที่ร่มก็ควรดื่มน้ำอย่างน้อยวันละ 6-8 แก้ว หลีกเลี่ยงการกินยาแก้แพ้ ยาลดน้ำมูก ยาคัดจมูก ก่อนออกกำลังกาย หรืออยู่ในสภาพอากาศที่ร้อนจัดเป็นเวลานาน ในเด็กเล็กและคนชราควรได้รับการดูแลเป็นพิเศษ ต้องจัดให้อยู่ในห้องที่มีระบบระบายอากาศได้ดี อย่าปล่อยให้เด็กหรือคนชราอยู่ในรถปิดสนิทตามลำพังนะครับ
และหากเราเนี่ยออกไปข้างนอกไปพบคนที่เกิดอาการ heat stroke นะคะสามารถทำการช่วยเหลือเบื้องต้นได้ค่ะโดยการนำผู้ป่วยเข้าที่ร่มนอนราบยกเท้าสูงทั้งสองข้างถ้ามีอาการอาเจียนด้วยก็ให้นอนตะแคงก่อนเมื่ออาเจียนแล้วให้นอนหงายคลายเสื้อผ้าที่รัดแน่นออกค่ะจากนั้นใช้ผ้าชุบน้ำเย็นหรือว่าน้ำแข็งประคบตามซอกลำตัวคอรักแร้เชิงกรานศีรษะเพื่อระบายความร้อนร่วมกับการใช้พัดลมเป่าระบายความร้อน ราดน้ำเย็นลงบนตัวเพื่อจะลดอุณหภูมิร่างกายให้ต่ำลงให้ดื่มน้ำหรือว่าเกลือแร่เพื่อทดแทนจากนั้นก็ให้รีบนำตัวส่งโรงพยาบาลโดยเร็วที่สุดค่ะ
แล้วก็โรค heat stroke เนี่ยไม่ได้เป็นเฉพาะกับมนุษย์เท่านั้นนะครับในสัตว์เลี้ยงอย่างสุนัขอันนี้ก็ต้องระวังด้วยเหมือนกันทางเพจ BARF Station ก็โพสต์เตือนว่าหน้าร้อนแบบนี้ต้องระวังสุนัขที่เลี้ยงเอาไว้อาจมีอาการ heat stroke จนเสียชีวิตหลังจากที่ต้องสูญเสียเจ้าลักกี้สุนัขแสนรักนะครับที่เลี้ยงเอาไว้เพราะสาเหตุมาจาก heat stroke นั่นเองในเพจระบุนะครับว่าปกติเจ้าลักกี้เนี่ยจะอยู่ในที่ร่มแล้วก็อยู่ในห้องแอร์ตลอดแต่ก็พาเจ้าลักกี้มาเที่ยวต่างจังหวัดด้วยเตรียมตัวอย่างดีแล้วยังเอาไม่อยู่อยากให้ทุกคนระมัดระวังสุนัขที่บ้านกันด้วยอากาศร้อนจริงๆช่วงนี้เขาก็บอกว่าเสียใจมากแต่ก็ต้องทำใจจากการจากไปของสุนัขของเขานะครับสำหรับอาการ heat stroke ในสัตว์เลี้ยงจะมีอุณหภูมิในร่างกายสูง 104.9 องศาฟาเรนไฮต์ขึ้นไปสัตว์จะหายใจหอบแรงสีเหงือกแดงคล้ำน้ำลายเหนียวมีอาการมึนงงบางตัวถึงกับชักไม่รู้สึกตัวหรือหมดสติได้เพราะโรคนี้ถ้าเป็นเนี่ยจะทำลายระบบประสาทและก็โรคนี้นะครับสามารถเกิดขึ้นได้แม้ว่าสัตว์เลี้ยงจะมีร่างกายแข็งแรงก็ตาม สัตว์เลี้ยงที่มีความเสี่ยงในการเกิดโรคสูงก็คือสุนัขที่อ้วนแล้วก็พันหน้าสั้นไม่ควรนำสุนัขทิ้งไว้ในรถถึงแม้ว่าจะเปิดกระจกเอาไว้สำหรับวิธีการปฐมพยาบาลเบื้องต้นนะครับถ้าพบเจอสัตว์เลี้ยงเป็น heat stroke ให้พยายามลดอุณหภูมิในตัวสุนัขโดยใช้ผ้าชุบน้ำเช็ดตามตัวเน้นที่บริเวณฝ่าเท้าและศีรษะและให้กินน้ำเย็นแต่ห้ามบังคับให้กินนะครับแล้วก็รีบพาพบสัตวแพทย์ทันทีเพราะโรคนี้อันตรายถึงชีวิตนะครับ
ใช่แล้วค่ะสำหรับคุณผู้ชมที่มีสัตว์เลี้ยงอยู่ภายในบ้านนะคะมาดูพฤติกรรมที่ทำให้สัตว์เลี้ยงช็อกได้โดยที่เจ้าของเนี่ยอาจจะไม่รู้ตัวนะคะหนึ่งเลยคือปล่อยให้สัตว์เลี้ยงไปนอนตากแดดร้อนเป็นเวลานานๆอาจจะทำให้เกิดอาการ heat stroke ได้แล้วก็ภาวะขาดน้ำโดยไม่รู้ตัวและสุดท้ายอาจจะเกิดอาการช็อกซึ่งอาจจะเป็นอันตรายถึงชีวิตค่ะสองคือตั้งกรงคอกหรือว่าที่นอนของสัตว์เลี้ยงไว้ในจุดที่อากาศไม่ถ่ายเททางที่ดีที่สุดคือเมื่อถึงหน้าร้อนควรจัดมุมให้น้องหมาหรือว่าน้องแมวหรือว่าสัตว์เลี้ยงเปลี่ยนที่เปลี่ยนมุมใหม่นะคะที่โปร่งขึ้นมีลมถ่ายเทได้สะดวกและควรหลีกเลี่ยงแสงแดดให้มากที่สุดค่ะ3คือตัดขนให้สัตว์เลี้ยงเนี่ยให้สั้นจนเกินไปสัตว์เลี้ยงบางสายพันธุ์เนี่ยอาจจะมีขนเอาไว้สำหรับกำบังร่างกายจากความร้อนหากตัดขนสั้นเกินไปความร้อนจะปะทะกับร่างกายโดยตรงด้วยค่ะ
ข้อ 4 ครับให้ใส่เสื้อผ้าสัตว์เลี้ยงแบบจัดเต็มในหน้าร้อนแบบนี้การใส่เสื้อผ้าและรองเท้าจะทำให้อุณหภูมิร่างกายค่อยๆเพิ่มสูงขึ้นนะครับแล้วก็ 5 ลืมสังเกตพฤติกรรมการกินน้ำของสัตว์เลี้ยงเพราะบางตัวที่มีปัญหาไม่ยอมกินน้ำกินน้ำยากส่งผลให้ร่างกายขาดน้ำโดยเฉพาะในช่วงอากาศร้อนจึงมีโอกาสสูงมากที่จะช็อกแล้วก็เสียชีวิตได้ต้องระมัดระวังนะครับโดยเฉพาะการใส่เสื้อผ้าให้สัตว์เลี้ยงแบบเยอะๆคือบางคนเนี่ยเข้าใจ ว่ารักสัตว์เลี้ยงมากอยากให้สัตว์เลี้ยงเนี่ยใส่เสื้อผ้าสวยๆถ่ายรูปลงโซเชียลหรือพาไปไหนเนี่ยจะอวดคนอื่นเขาแต่บางทีการใส่เสื้อผ้าที่เยอะเกินไปแน่นเกินไปอาจทำให้เขาอึดอัดร้อนแล้วก็เป็น
ค่ะ
heat stroke ได้ต้องระวังด้วยนะครับ
ใช่ค่ะบางทีเราอาจจะไม่รู้ตัวแต่ถ้าเกิดว่าฟังนี้ไปแล้วแล้วก็ไปปรับใช้เพื่อจะดูแลสัตว์เลี้ยงของเราในช่วงหน้าร้อนแบบนี้นะคะคราวนี้ค่ะพาขึ้นเหนือไปที่จังหวัดลำปางบ้างตอนนี้ต้องใช้คำว่าลำปางร้อนมากค่ะอุณหภูมิไปอยู่ที่
ครับ ครับ
43 องศาเป็นแบบนี้มาหลายวันแล้วและล่าสุดก็มีหนุ่มคนนึงเขาไปโพสต์คลิปโพสต์ภาพบอกว่าร้อนจนถึงขนาดทอดไข่ดาวได้ไข่ดาวสุกแบบนี้
ครับ อื
นี่ค่ะมาเป็นคลิปเลยกระทะตะหลิวไข่ดาวมาหมดเลย
ม อ๋อ คือเขาบอกว่าเขานำกระทะเนี่ยมาตั้งไว้กลางแดด
ค่ะ
แล้วก็มาพร้อมกับน้ำมันด้วยตั้งทิ้งกลางแดดเอาไว้ประมาณ15นาทีตอกไข่ลงไปท่านผู้ชมดูนะครับไข่ดาว สุกเลยแบบนี้เขาบอกเป็นเพราะอุณหภูมิที่จังหวัดลำปาง
ค่ะ ที่ร้อนจัด
แดดมันร้อนมากไข่ดาวถึงขั้นสุกเลยบอกแบบนี้
ค่ะ นี่ ออกมาโพสต์แบบนี้
หลายคนเห็นแล้วตกใจนะบอกโอ้โหมันร้อนขนาดนั้นเลยเหรอทำไข่สุกได้เลยเหรอ
ถูกต้อง ค่ะ คนเห็นก็ไปกดไลค์กดแชร์วิพากษ์วิจารณ์กันยกใหญ่แต่ว่าล่าสุดผู้ที่ใช้ Facebook ที่เขาโพสต์ภาพแล้วก็คนที่อยู่ในคลิปนี้ออกมาโพสต์ข้อความขอโทษค่ะบอกว่าขอกราบขออภัยทุกคนคลิปที่ทำลงไปตนทำเล่นขำๆในครอบครัวไม่คิดว่าจะมีผู้เข้ามาชมผู้มากดไลค์กดแชร์เยอะขนาดนี้เพราะว่าเขาทำเล่นแบบขำๆความจริงแล้วไม่ใช่ความร้อนที่ทำให้ไข่สุกนะคะเขาบอกว่ายอมรับว่าเอากระทะไปตั้งเตาให้น้ำมันร้อนๆแล้วก็เอามาตากแดดทิ้งไว้ประมาณ10นาทีจากนั้นก็นำไข่ไก่ตอกลงไปเพื่อทำการทดสอบเพราะว่าที่บ้านเนี่ยอากาศร้อนจริงก็เลยเป็นที่มาของข่าวตัวเองก็ไม่คาดคิดไม่คาดฝันแล้วค่ะว่าจะมีผู้ชมเนี่ยเข้ามาดูมากขนาดนี้
ครับ ครับ
ก็เลยทำเล่นแบบขำๆแต่ว่าสุดท้ายไม่ขำเพราะว่ามีคนเชื่อจริงล่าสุดเจ้าตัวก็ออกมาโพสต์ขอโทษแล้วนะคะแต่ว่าพอไปตรวจสอบอุณหภูมิที่จังหวัดลำปางอย่างที่อำเภอเถินค่ะตอนนี้ร้อนจัดจริงๆเพราะอุณหภูมิพุ่งสูงถึง 43.7 องศาเซลเซียสและยังคงสูงอย่างต่อเนื่องซึ่งวันนี้ก็ถือว่าเป็นวันที่ 6 แล้วนะคะที่อุณหภูมิสูงถึง 43 องศาเซลเซียสค่ะ
คืออากาศที่ลำปางร้อนก็จริงนะครับแต่คงจะไม่ถึงขั้นที่จะทำให้ไข่สุกได้ขนาดนี้เพราะฉะนั้นการโพสต์คลิปลักษณะนี้ต้องระวังจะผิดกฎหมายพรบคอมพิวเตอร์นำเข้าข้อมูลอันเป็นเท็จสู่ระบบคอมพิวเตอร์ก็จะมีความผิดได้ต้องระวังด้วย
ค่ะ ใช่แล้วค่ะแต่ว่าเดี๋ยวช่วงนี้พักกันอีกครู่เดียวนะคะช่วงหน้ากลับมาติดตามข่าวกันต่อค่ะ
นะครับ ครับ